อืมอ่ะ ในโอกาสนี้นะครับ พี่อนุพงศ์อานนท์นะครับ ที่เดินทางไกลมาจากวังน้อยนะครับ ก็ ขอตัว นะเดินทางกลับวังน้อยนะครับ ไม่ได้กลัวนะเมียนะไม่ได้กลัวแต่เกรงใจ <laughs> อ่ะโอเคทักทายทักทายทักทายทุกท่านทักทายทุกท่านอ่ะ
อยุธยาไกลกว่า
อ่ะสัมผัสไม้สัมผัสมือก่อนที่จะเดินทางกลับ อ่ะ นี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละครับ ชายผู้ที่ เรียกว่า เป็น ยิ่งกว่าทุกสิ่ง นะครับ อดีตรองผอ.สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับเดินทางไกลมาจากวังน้อยนะครับรองอนุพงษ์อานนท์
เดี๋ยวเจอกันเจอกันสักเดือนสองเดือนเดี๋ยวลงมาใหม่
ครับ ขอบคุณมากๆพี่นุขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับผม โชคดีเดินทางปลอดภัยนะพี่นุนะ นะครับ
เชิญเรียนเชิญพี่ปุ๋ยขึ้นไปร้องเพลงน้อย
เมื่อก่อน ในโอกาสที่เดินทางมาร่วมสนุกเขาดาวปีใหม่ที่ไร่พี่ไม้นะครับ ก็ อ่า ขอให้พี่นุนะครับ เดินทางกลับวังน้อยโดยสวัสดิภาพนะครับ อ่า มิตรภาพของเรา มิตรภาพเขาเขียว มิตซูชลบุรีนะครับขอให้พี่นุเดินทางปลอดภัยครับ